Pandora Visual Entertainment ซึ่งวันนี้พามาด้วยกันถึง 4 คน 4 ชีวิตเลย
สี่ ชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จะเป็นใครนั้น
ไปติดตามได้เลยค่ะ
กับ Pandora
Visual Entertainment ค่ะ
Visual Entertainment ครับ
ฝัน ยังมีอีกแล้วทุกคราที่เรา หลับตา พาชวนให้หวนนึกถึงเรื่องราวผ่านมา นานๆวันวานนิทานหน้าหนึ่ง เล่าถึงเจ้าหญิงและปราสาท
ซ้ำอีกครั้งที่เธอต้องเจอคำลาอีกครั้งที่ถูกทอดทิ้งให้ต้องเสียใจ
กี่คน ที่ปีนสู่หอคอยแห่งนี้ล้วนไม่เคยจริงเที่ยงแท้เลยคำที่เอื้อนเอ่ยมีเพียงคำลวงแต่เธอยังคงฝัน ว่ามันคงจะมีสักวันที่เธอได้พบเจ้าชายที่แสนดีและไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำเสียใจ ไม่ว่าเนิ่นนานเท่าไร บอกตัวเองเอาไว้ สักวัน ต้องเจอ คนนั้นที่หัวใจเธอยังคงต้องรอคอย เรื่อยไป ในใจ ยังมีหวังที่พบและไม่ได้ไปสักวัน คงเป็นฝัน
แม้ จะถูกกักขังไร้หนทางไป ข้างใน ปราสาทมืดมัวที่มีแสงไฟ
แค่เพียงดวงน้อยรำไร ก็ยังเฝ้าคอย รักคงเก็บไว้ไม่ให้สลายแต่เธอยังคงฝัน สักวัน จะต้องมีสักคนที่พาออกไป สู่โลกที่แสนไกลไม่ต้องอยู่ลำพังเปลี่ยวเหงาหัวใจ
คงทำได้เพียงแค่หวังบอกตัวเองเอาไว้ สักวัน ต้องเจอ สิ่งนั้น ที่หัวใจตามหา
ต้องรักคอย ได้ไหม ใน ใจ ยังมีหวังที่ไม่ลบเลือนไม่สลายไปสักวัน คงเป็น นั้นฝันสักที แม้ใจ อ่อนล้า มันไม่อาจจะทำอะไร ได้เลย
สิ่งที่ปรารถ นา
เมื่อเราอยู่แสนไกลจนเกินที่เราจะดมความ
ขอแค่พวกเราไม่เสียไฟแห่งความหวังที่ลุกโชนอยู่
ก็ยังไม่แพ้ บอกตัวเองเอาไว้ สักวันต้องเจอ สิ่งนั้นที่หัวใจตามหายังคงเฝ้ารอคอยเรื่อยไป ในใจ ยังมีหวังที่ไม่ลบเลือนไม่จางหายไปสักวัน คงเป็น นั้นฝัน บอกตัวเองเอาไว้ สักวันต้องเจอ คนนั้นที่หัวใจตามหายังคงเฝ้ารอคอยเรื่อยไป ในใจ ยังมีหวังที่ไม่ลบเลือนไม่จะหายไปสักวัน คงเป็น ดังฝันสักที สวัสดีค่ะ Virtual Band Supeacha นักร้องนำจากวง Tales Out น้องใหม่แห่งบ้าน Pandora Entertainment ค่ะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ดีใจจังเลยได้มาเจอกับทุกคนในงาน Maruya นะคะ เมื่อสักครู่ก็คือเพลง Princess ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราวง Tales Out นะคะ สามารถไปฟังเต็มๆได้บน YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญอยากจะกระซิบนะคะ อยากจะกระซิบว่ามีบูธขายด้วยเร็วๆนี้นะคะ ต้องตามกันแล้วนะคะ จังหวะนี้ <laughs> หลังจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากวง Tales Out ของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไปอีกนานแสนนานเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยะฮอสวัสดีค่ะ สาวน้อยเทียนไขจากบ้าน Pandora Helen เองค่ะ ว้าว วันนี้มีคนมาเที่ยวงาน Maruya เยอะแยะเลย ไหนไหน วันนี้มีใครมารอเจอพวกเรา Tales Out บ้างไหมคะ หรือว่ามีใครตั้งใจมาหา Helen บ้างไหมเนี่ย <laughs> ก็เพลงที่เพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่นะคะ มีชื่อว่าเพลง Princess ค่ะ เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา Tales Out เอง หวังว่าทุกคนจะได้รับฟังแล้วก็จะชื่นชอบกันนะคะ สำหรับใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถย้อนฟังได้ในช่อง YouTube Official ของ Pandora เลยนะ แล้วเพลงนี้ตอนนี้ก็กำลังมีเปิด pre อัลบั้มอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากได้ไปสะสมก็สามารถ pre ได้ที่เว็บไซต์ของ Pandora เลยนะคะ ก็มีของแถมภายในอัลบั้มด้วยนะ ต้องลองซื้อไปสะสมแล้วค่ะ ยังไงก็ขอฝากพวกเรา Tales Out จาก Pandora ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Helen ได้ที่ช่อง YouTube Helen CH Pandora นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
โย่สวัสดีครับ ผม Zenos ฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย งานสนุกเปล่า <laughs> คนเยอะน่าดูเลยเด้ ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อย ได้ฟังเพลงของพวกเราแล้วชอบกันไหมฮะ สรุปตอบไม่ชอบมานี่ฮาเลยนะ ยังไงก็แล้วแต่ พวกเราก็ขอฝากไปฟังเพลงเต็มกันด้วยนะครับ เพลงชื่อต้องเจอหยอกหยอกเพลงชื่อ Princess นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขามีออกของสะสมกันมาแล้วนะ นานๆเราจะขายของกันทีเด้อบอกเลยขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอน <laughs> มันแปลว่าดีป่าวะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอฝากพวกเราเทลเซาจากค่าย Pandora ด้วยนะครับ เจอแมว
ว้า Aloha Hawaiian ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาเที่ยวงาน Maruya ในวันนี้กันด้วยนะ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ผม Anthia Pandora เป็น VTuber จากค่าย Pandora ครับ มือเบสประจำวงเทลอัสและเป็นน้องเล็กสุดของวง ถ้าใครในที่นี้ยังไม่รู้จักผมแล้วก็สามารถสแกน QR Code ที่ตรงนี้ เพื่อเข้าไปยังช่อง YouTube ของผมได้เลย เมื่อเข้าไปแล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ รอทุกคนอยู่ คอนเทนต์หลักๆของผมก็จะมี free talk เล่นเกม วาดรูป และก็มีร้องเพลงครับผมยังไงก็ขอฝากคอนเทนต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ และสำหรับใครที่สแกน QR Code ตรงนี้ และกดติดตามให้ผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ Pandora ของเราได้มีการเปิดรับ pre-order อัลบั้มเพลง ที่เป็นเพลงแรกประจำวงเทลเอาเลยนะ ชื่อเพลงว่า Princess แล้วก็จะมีของสะสมของแต่ละคนขายด้วย ยังไงก็ขอขายของคนหน่อยละกันนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ขอฝากผลงานเพลงในอนาคตด้วยนะ รอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับลิ้นพันมากเลย แล้วก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะ บ๊ายบายครับ